ให้ครูอิ๋วด้วยค่ะ อ่าขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรค่ะ จังหวะเซิงต้องรวดเร็วนะคะ เพราะว่าคนอีสานเป็นคนที่กระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไวนะคะ
เป็นจังหวะร่ายรำที่ประยุกต์มานะคะ อันนี้เป็นท่าประยุกต์นะคะ เราไม่มีข้อมูลในการบรรยายแต่เราจะใช้เทคนิคการบรรยายจาก original ก็คือท่าพื้นฐานเท่านั้นนะคะ สาวน้อยป่าแป้ง ท่าสาวน้อยป่าแป้ง
ค่ะ ต้องยกนิ้วให้พิธีกรนะคะ
คุณครูคุณครูพองอ้อยคุณพองอ้อยดูจาก
สามารถรู้ท่าร
original ก็คือท่าพื้นฐานในการไร่รำบั้งไฟจะมีอยู่ห้าท่านะคะ
ำอ่า
มีท่าไหว้ครู ท่ายิ้มเข้าไว้โลก Thailand the land of smile ยโสธร the land of smile too we love ยโสธร province
เอ่อเป็นท่ารำเพลินนะคะ ประยุกต์มาสวยสดงดงามค่ะ
เอ้าเอ้า
สีเขียวเหนียวซับ
หนุ่มภูไทยเกี้ยวสาว เอ้า เกี้ยวเข้าไปเลย กอดเข้าไปเลย
โอ้โอ้โอ้เฮาโอ้
เอ้าโอ
โอ้โอ้โอ้เฮาโอมาฮอดดีฮอดที่เฮือนไทย
โอ โอ วี โอ วี โอ วี โอ โอ วี โอ วี โอ วี โอ We want to show อีสานรำเซอ We want to show อีสานรำเซอ In the second week of every year In the second week of every year We want ท่านผู้ชมของเรานะคะ สุดยอดมากกดไลค์ให้เลยนะคะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ
ค่ะต้องขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรท่านวิเชียรสมวงศ์นะคะ คณะผู้บริหาร แล้วก็ข้าราชการเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมไม้ร่วม
ความสวยงามนะครับเพราะความพร้อมเพรียงนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ หาดูได้ยากมากครับ เป็นจังหวะลำที่ไม่ได้นิ่ง ไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะครับ มีการเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา เห็นความอ่อนช้อยสวยงามในความแข็งแกร่งของอบจยโสธรครับ โอ้สุดยอดมากครับท่านนายกครับ
เอ่อท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะสังเกตท่ารำของคนอีสานนะคะเขาจะเน้นจังหวะที่รวดเร็วนะคะ สนุกสนานนะคะจะไม่ได้รำอ่อนช้อยจังหวะช้าๆเหมือนทางภาคอื่นนะคะ
ไหว้ครูมาแล้วค่ะ การแสดงทุกอย่างต้องไหว้ครูนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล
อ่า
สุดยอดมากครับอบจยโสธ
โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ร
เดินเคลื่อนเลยนะคะเดินเคลื่อนเลยนะคะเรามีขบวนอีกยาวนะคะอีกยาว
ครับ เดี๋ยวนี้ผู้ชายของเราก็รำสวยนะครับเป็นแมนสวยหล่อเหลือเกินครับอบจยโสธรนะครับปีนี้ร่วมขบวน
ผู้ชาย ผู้ชายของเราก็ลำสวยนะคะ อ่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
<laughs> สุดยอด โอ้โหประทับใจมากประทับใจมาก
ค่ะตามด้วยขบวนแฟนซีนะคะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ
ตามด้วยขบวนแฟนซี
ขบวนแฟนซี
เป็นเอกลักษณ์มานางป้ายมาด้วยชุด ไม่จะเป็นอะไรคะ ชุดดำ
แม่ แม่มดเจ้าเสน่ห์
เป็นแม่มดเจ้าเสน่ห์
นำโดยคุณนงคานละอองบัว